สาม เทคนิคค่ะ วิธีการทำบริษัทรับสร้างบ้านนะคะ ให้ปังนะสำหรับปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ข้อแรกเลยค่ะ การทำ personal brand นะคะ หรือว่าการทำ marketing โดยเจ้าของธุรกิจนะคะ จะต้องออกมาพูดหรือว่าให้ความรู้นะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับการทำธุรกิจงานก่อสร้างให้ทุกคนเนี่ยรู้ว่ากำลังจะก่อสร้างกับใคร และก็เชื่อใจได้หรือเปล่า สอง ค่ะ เทคนิคการก่อสร้าง อันนี้คุณจะต้องมีchecklist นะ คุณถึงจะทำงานออกมาได้คุณภาพและทุกคนเห็นดูบ้านตัวอย่างแล้วมั่นใจ สาม นะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการทำองค์กรนะคะ คุณจะจัดองค์กรยังไง ไม่ว่าจะเป็นพนักงาน ไม่ว่าจะเป็นทีมขาย ไม่ว่าจะเป็นทีมก่อสร้าง หรือแม้กระทั่งทีมช่างที่คุณจะจัดระบบ ดังนั้นเนี่ยนะคะ สาม ข้อนี้นะ ใครที่ยังไม่มีรีบจัดระบบรีบทำซะ เพราะปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยครูปุ๊กเชื่อว่า สาม ข้อนี้จะเป็นข้อหลักสำหรับคนที่ต้องการทำธุรกิจงานก่อสร้างสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ